ผมก็ทดลอง วันนี้จะมาลองผลิตถ่านอัดแท่งนะครับ ต้องเรียนท่านผู้ชมว่าอันนี้เป็นเพียงแค่การทดลองเท่านั้นนะครับ ผมก็หาท่อสแตนเลสมา ขนาดน่าจะเป็นนิ้ว2นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับเป็น อะไรล่ะ ตัวอัดมันดีกว่านะครับ ก็ทำเองผลิตเองนะครับ มันเป็นเพียงแค่การทดลอง กับ ถ่านลูกมะพร้าวเท่านั้นนะครับ ก็ยังไม่ได้เต็มรูปแบบ มากมายนะครับ แล้วก็ ผสม นี่นะครับ ผสมถ่าน กับ แป้งมัน ที่กวนมาแล้วนะครับ แล้วก็เรามาทดลองกันดูนะครับ ผมก็จะใส่ไปก่อน อันนี้เป็นการทดลองเท่านั้นนะครับ ก็คือปกติเขามีเทคโนโลยีแหละครับ มี ระบบ แท่นอัดนะครับ แต่ว่า ระบบนั้นนะผมรู้แล้วนะครับว่าเขาทำกันยังไง แต่ว่า สิ่งที่ผมต้องการทราบนั่นก็คือ ผมทดลอง ถ่านจากลูกมะพร้าวนะครับ ก็ไม่ต้องอาศัยเทคโนโลยีอะไรมากนะครับ เพราะเป็นการแค่ทดลองแค่นั้นนะ แต่เดี๋ยวผมจะผลิต แท่นอัดถ่านเนี่ยเสร็จเรียบร้อยในช่วงเวลานั้นเราค่อยมา ทำให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้เป็นการทดลอง ต้องขอบอกว่าเป็นการทดลองถ่านจาก ลูกมะพร้าวที่มันร่วงๆหล่นๆตามสวนเท่านั้นนะครับ โดยไม่ต้องใช้เทคโนโลยีอะไรมาก เดี๋ยวผมจะลองอัดมันไป ลองแค่พอตึงๆมือ นะครับ ก็จะได้มาอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะลองดันมัน นี่นะครับ มันก็ออกมาอย่างนี้ นะครับ แล้วผมจะเอาเจ้าตัวเนี้ย ไปตากแดดดูนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะทดลองเผา คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆ แล้วพรุ่งนี้ผมจะลงคลิปให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่ง